การพลิกโฉมหน้าของการสื่อสารระยะไกลด้วยสัญญาณอ่อน Q65 คือโหมดสื่อสารดิจิทัลสัญญาณอ่อน ที่ได้รับการบรรจุเข้าเป็นส่วนหนึ่งของชุดซอฟต์แวร์ WSJT-X โหมดนี้ได้รับการพัฒนาจากทีมงานที่นำโดยโจเทเลอร์ K1JT มีจุดมุ่งหมายหลักเพื่อเอาชนะความท้าทายที่เกิดจากการแพร่กระจายสัญญาณที่ยากลำบาก ซึ่งรวมถึงภาวะ Doppler Spread สูง และการลดทอนสัญญาณที่รวดเร็ว Fast Fading ในบรรดาโหมดทั้งหมดใน WSJT-X Q65 ได้รับการยกย่องว่ามีประสิทธิภาพสูงที่สุดในการจัดการกับ Doppler Spread ที่เกินกว่า 2-3 เฮิรตซ์ วัตถุประสงค์หลักของ Q65 คือการเปิดทางให้เกิดการติดต่อสื่อสารขั้นต่ำ Minimal Two-Way QSOs บนเส้นทางการแพร่กระจายสัญญาณที่ยากเป็นพิเศษ การใช้งานหลักที่โหมดนี้มีประสิทธิภาพมากที่สุดได้แก่ การสื่อสารแบบสะท้อนคลื่นจากโลกถึงดวงจันทร์ EME หรือ Moon Bounce การแพร่กระจายสัญญาณแบบ Tropospheric Scatter Rain Scatter Ionospheric Scatter และ Trans-Equatorial Propagation หรือ TEP บนย่านความถี่ VHF และย่านที่สูงต่อไป Q65 ใช้เทคโนโลยี 65 Tone Frequency Shift Keying หรือ 65 FSK ซึ่งแตกต่างอย่างชัดเจนจากโหมดอื่น ๆ เช่น FT8 หรือ JT65 ในฐานะผู้สืบทอดทางเทคนิคที่พัฒนาต่อยอดจาก QRA64 ซึ่งถูกนำมาใช้ใน WSJT-X เมื่อปี 2016 Q65 มีการปรับปรุงที่สำคัญหลายประการ 1. Forward Error Correction Q65 ใช้รหัส QRA ที่มีอัตราต่ำสำหรับการแก้ไขข้อผิดพลาดไปข้างหน้า ซึ่งมีความน่าเชื่อถือสูงสำหรับการถอดรหัสรายการ และการสร้างข้อความขึ้นมาใหม่ แม้สัญญาณจะอ่อนมาก 2. การ synchronize ที่ทนทาน มีโทนเฉพาะสำหรับการ synchronize เวลาและความถี่ Sync Tone ที่สามารถเห็นได้ชัดเจนบนสเปกตรัม Waterfall Display นอกจากนี้ยังมี Sync Curve ที่ละเอียดอ่อน ที่ช่วยให้การ synchronize และการถอดรหัสมีประสิทธิภาพ แม้จะมีสัญญาณรบกวนหรือการเพิ่มขึ้นของสัญญาณในช่วงเวลาสั้นๆ เช่น จาก Meteor Pings จุดกำเนิดและการพัฒนาต่อยอดจาก QRA 64 Q65 ได้รับการนำเสนอต่อสาธารณะใน WSJT-X ในเวอร์ชัน 2.4.0 เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2021 โดยทีมผู้พัฒนาประกอบด้วย โจ เทเลอร์ K1JT Will Somerville G4WJS Steve Frank K9AN และ Nico Palermo IV3NWV โหมดนี้ได้รับการพัฒนาขึ้นโดยใช้จุดแข็งของ QRA 64 ที่ได้นำมาใช้ในปี 2016 Q65 มีความแตกต่างที่สำคัญจาก QRA 64 โดยเฉพาะในการใช้รหัส QRA ใหม่ที่มีอัตราต่ำสำหรับการแก้ไขข้อผิดพลาด นอกจากนี้ยังใช้รูปแบบข้อความและการจัดลำดับที่เหมือนกับโหมดความเร็วสูงอื่น ๆ เช่น FST4 FT4 FT8 และ MSK 144 ทำให้การเปลี่ยนผ่านสำหรับผู้ใช้ WSJT-X เป็นไปอย่างราบรื่น สถาปัตยกรรม 65 Tone Frequency Shift Keying หรือ 65 FSK หัวใจหลักของ Q65 คือการใช้การเปลี่ยนความถี่ด้วยโทน 65 โทน หรือ 65 FSK ซึ่งออกแบบมาเพื่อความทนทานต่อสัญญาณรบกวน และสภาวะการแพร่กระจายที่เลวร้ายที่สุด การแก้ไขข้อผิดพลาดหรือ FEC ใน Q65 เป็นกุญแจสำคัญสู่ประสิทธิภาพระดับสูง โปรโตคอลนี้ใช้เทคนิคการถอดรหัสรายการที่มีความน่าเชื่อถือสูงสำหรับข้อความที่มีส่วนของข้อความที่เคยถอดรหัสได้มาก่อน โดยที่ระบบจะไม่ใช้ฐานข้อมูล call sign ในกระบวนการนี้ นอกจากนี้ Q65 ยังมีความสามารถในการเฉลี่ยข้อความที่มีประสิทธิภาพสูงมาก เพื่อใช้ในสถานการณ์ที่การส่งสัญญาณครั้งเดียว หรือเมื่อการเพิ่มขึ้นของสัญญาณเกิดขึ้นอย่างกระจัดกระจาย ไม่เพียงพอต่อการถอดรหัสที่สมบูรณ์ การถอดรหัสที่เกิดจากการเฉลี่ยจะถูกติดแท็กด้วยตัวอักษร Q ตามด้วยตัวเลข เช่น Q03 ซึ่งตัวเลขตัวที่ 2 แสดงถึงจำนวนลำดับ RX ที่ถูกนำมาเฉลี่ย การทนต่อดอปเปลอร์และการ synchronize ที่เหนือกว่า จุดเด่นที่สุดของ Q65 คือความสามารถในการรับมือกับความผันผวนของความถี่ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ลดทอนประสิทธิภาพของโหมดรุ่นเก่า เช่น JT65 ในการสื่อสาร EME และ Ionospheric Scatter Q65 ได้รับการออกแบบมาเพื่อเอาชนะข้อจำกัดทางกายภาพของช่องสัญญาณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกระจายของดอปเปลอร์ที่สูงกว่าไม่กี่เฮิรตซ์ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในการสื่อสาร VHF UHF DX ในทางตรงกันข้าม โหมด FT8 ถูกออกแบบมาเพื่อการสื่อสารในย่าน HF ซึ่งมีเส้นทางการแพร่กระจายที่ค่อนข้างเสถียรกว่า ทำให้ FT8 ไม่จำเป็นต้องมีความสามารถในการจัดการกับดอปเปลอร์ที่ซับซ้อนเท่า Q65 เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ Q65 จึงมีการใช้โทน synchronize ที่เป็นเอกลักษณ์และ sinc curve ที่ละเอียดอ่อน ความทนทานต่อสภาวะสัญญาณที่ไม่เสถียรนี้ ถือเป็นนวัตกรรมที่สำคัญ เพราะทำให้การ synchronize และการถอดรหัสยังคงมีผล แม้กระทั่งตอนที่สัญญาณมีการเพิ่มขึ้นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ เช่น ในกรณีสะท้อนจากอุกกาบาต นอกจากนี้ ซอฟต์แวร์ WSJT-X เวอร์ชัน2.5.0 ยังเสนอการชดเชยโดยอัตโนมัติสำหรับการเลื่อนความถี่เชิงเส้นของสัญญาณ Q65 การเลือกใช้ Q65 submode ที่เหมาะสม เช่น การเลือกระยะห่างของโทนที่กว้างขึ้น ที่เรียกว่า Tone Spacing จะช่วยให้ผู้ใช้งานกำหนดพารามิเตอร์ทางคณิตศาสตร์ของโหมดนั้นๆ ให้มีความทนทานต่อการกระจายของดอปเปลอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นบนเส้นทางการแพร่กระจายนั้นได้เป็นอย่างดี ความทนทานต่อสัญญาณอ่อนที่ดีที่สุดในบรรดาโหมดทั้งหมดของ WSJT-X Q65 แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพสัญญาณอ่อนที่ดีที่สุดในบรรดาโหมดทั้งหมดของ WSJT-X การเปรียบเทียบระหว่างโหมดสัญญาณอ่อนต่างๆ ชี้ให้เห็นว่าความแตกต่างระหว่าง FT8 และ JT65 อยู่ที่ประมาณ 6 dB โดย JT65 สามารถถอดรหัสสัญญาณที่อ่อนใกล้เคียง-30 dB ในสภาวะที่เสถียร เนื่องจาก Q65 ได้รับการพัฒนาให้เหนือกว่า QRA64 และ JT65 โดยเฉพาะในการจัดการกับการลดทอนสัญญาณและการกระจายของความถี่ จึงทำให้มีความน่าเชื่อถือดีขึ้นในการถอดรหัสที่ระดับสัญญาณอ่อนมาก ข้อมูลจากการทดสอบแสดงให้เห็นว่า Q65 30B สามารถถอดรหัสได้อย่างน่าเชื่อถือที่ระดับ-24 หรือแม้กระทั่ง-25 dB ความไวระดับนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการสื่อสาร EME ซึ่งสัญญาณอาจอ่อนลงถึงระดับที่ต่ำกว่า-25 dB การเฉลี่ยข้อความและการถอดรหัสแบบหลายสัญญาณ ความสามารถในการเฉลี่ยข้อความเป็นคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้ Q65 สามารถทำงานได้ในสภาวะที่สัญญาณเดียวอ่อนเกินไป หรือเมื่อการเพิ่มขึ้นของสัญญาณนั้นเกิดขึ้นอย่างเบาบาง เช่นในเส้นทางการแพร่กระจายที่อาศัยการกระจายที่ไม่ต่อเนื่อง นอกจากนี้ Q65 ยังมีตัวเลือก Multi Decode ซึ่งพยายามถอดรหัสสัญญาณ Q65 ทั้งหมดที่อยู่ในแถบความถี่รับ Received Passband พร้อมกัน คุณสมบัตินี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในช่วงเวลาที่จำกัดสำหรับการติดต่อ DX เพราะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถรับและถอดรหัสสัญญาณจากสถานีหลายสถานีได้พร้อมกัน การประยุกต์ใช้ Q65 ในรูปแบบการแพร่กระจายสัญญาณที่ยากลำบาก Q65 กำลังถูกใช้อย่างแพร่หลายเพื่อแทนที่ JT65 สำหรับการใช้งาน EME โดยเฉพาะอย่างยิ่งในย่านความถี่ 432 เมกะเฮิรตซ์ขึ้นไป โหมดนี้สามารถจัดการกับความล่าช้าของสัญญาณจากการสะท้อนดวงจันทร์ประมาณ 2.4 ถึง 2.8 วินาที และภาวะ Doppler Spread ที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ Q65 ได้รับการแนะนำอย่างมากสำหรับการสื่อสารผ่าน Tropospheric Scatter, Rain Scatter, Ionospheric Scatter, TEP และ Aircraft Scatter การเปลี่ยนมาใช้ Q65 จะให้ประโยชน์อย่างมากเมื่อเทียบกับโหมดอื่น Q65 ทำงานได้ดีมากในเส้นทาง VHF และ TEP โดยเฉพาะอย่างยิ่งในย่าน 50 เมกะเฮิรตซ์ 6 เมตร เนื่องจากสามารถจัดการกับความเร็วในการลดทอนสัญญาณ และการกระจายความถี่ได้ดี
การใช้งาน Q65 และ FT8 มีวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน FT8 ถูกออกแบบมาสำหรับการติดต่อ DX โดยทั่วไป ด้วยความเร็วสูง และมีปริมาณงานสูง หรือ Throughput ในช่วงเวลา 15 วินาที ในทางกลับกัน Q65 ถูกสร้างขึ้นเพื่อการติดต่อสื่อสารแบบกำหนดเวลา ที่มุ่งเน้นความไวของสัญญาณสูงสุด ในสภาพแวดล้อมที่ปราศจากการรบกวน ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่การสูญเสียสัญญาณแม้เพียงเล็กน้อย ก็อาจหมายถึงความล้มเหลวในการ QSO ดังนั้นจึงเป็นที่สรุปได้ว่า Q65 ไม่สามารถเข้ามาแทนที่ FT8 ได้ แต่เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับการใช้งานที่ต้องเผชิญกับเงื่อนไขทางฟิสิกส์ที่ท้าทายกว่าอย่างมาก ความแตกต่างในการใช้งานยังสะท้อนถึงการออกแบบ Q65 มุ่งเน้นการเอาชนะข้อจำกัดทางฟิสิกส์บนย่าน VHF และ UHF ในขณะที่ FT8 มุ่งเน้นไปที่ความเร็วในการสื่อสารระยะไกล ในย่าน HF ที่มีเสถียรภาพมากกว่า ความสำคัญของการ synchronize เวลาที่แม่นยำ เช่นเดียวกับโหมด WSJT-X อื่น ๆ ที่ใช้ช่วงเวลา Time Slotted Operation จำเป็นต้องมีการ synchronize เวลาของคอมพิวเตอร์อย่างแม่นยำ ผ่าน Network Time Protocol หรือ NTP การเบี่ยงเบนของเวลาแม้เพียงเล็กน้อย ก็อาจส่งผลให้ไม่สามารถถอดรหัสได้สำเร็จ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ใช้ซอฟต์แวร์ Meinberg NTP เพื่อให้มั่นใจว่านาฬิกามีความแม่นยำสูงที่สุด การตั้งค่าที่สำคัญใน WSJT-X สำหรับ Q65 ในการใช้งาน Q65 ตั้งแต่เวอร์ชัน 2.40 ขึ้นไป มีการตั้งค่าที่จำเป็นเพื่อใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติขั้นสูงของโหมดนี้ General Tab ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้เลือก Enable VHF and Submode Features และสำหรับกิจกรรม EME ควรเลือก Decode After EME Delay สิ่งสำคัญคือการยกเลิก หรือ Uncheck Single Decode เพื่อให้ระบบสามารถใช้การเฉลี่ยข้อความได้ Decode Menu ควรเลือก Fast Enable Averaging และ Auto Clear AVG After Decode การเปิดใช้งานการเฉลี่ย เป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่ทำให้ Q65 สามารถกู้คืนข้อมูลจากสัญญาณที่อ่อนมากได้ Frequency Tolerance หรือ FTOL สำหรับการถอดรหัสที่เหมาะสมที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการติดต่อที่มีการประสานความถี่เสียงไว้ล่วงหน้า หรือ Known Audio Offset Frequency การตั้งค่า FTOL ไว้ที่ 50 Hz หรือต่ำกว่านั้นที่ 20 Hz จะช่วยในการแยกสัญญาณ Q65 ที่มีแบนด์วิดท์แคบ ออกจากสัญญาณรบกวนได้ Q65 มีตัวเลือก submode หลากหลาย โดยกำหนดตามลำดับความยาวของความรับส่ง TR หรือ TR Sequence Length 15 30 60 120 300 วินาที และระยะห่างโทน A B C D และ E การเลือกระยะห่างโทนที่กว้างขึ้น เช่น C หรือ D จะทำให้โหมดมีความทนทานต่อ Doppler Spread และความผันผวนของความถี่สูงขึ้น แต่จะแลกมากับความไวที่ลดลงเล็กน้อย เมื่อเทียบกับระยะห่างโทนที่แคบที่สุด เช่น A หรือ E การเลือก submode ควรทำโดยอิงจากลักษณะทางกายภาพของการแพร่กระจายสัญญาณ ถึงแม้ว่า Q65/15S จะสามารถส่งสัญญาณได้ แต่ปัจจุบัน ณ ตุลาคม 2565 เครื่องถอดรหัสยังไม่ได้รับการออกแบบให้ทำงานร่วมกับตัวเลือก EME Delay สำหรับลำดับ 15 วินาที การถอดรหัส Q65/15A จะทำได้ก็ต่อเมื่อค่า DT อยู่ในช่วง-1วินาที ถึงบวก1วินาทีเท่านั้น ซึ่งหมายถึงสัญญาณจากพื้นดินเท่านั้น ด้วยเหตุนี้การใช้งาน EME จึงควรใช้ลำดับความยาว 30 วินาทีขึ้นไป เช่น Q65/30B Q65/60A/B/C เพื่อให้สามารถชดเชยความล่าช้าจากการสะท้อนดวงจันทร์ได้ ความไม่พร้อมใช้งานของ Q65/15 สำหรับการใช้งาน EME แสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญทางเทคนิคต้องสอดคล้องกับข้อจำกัดของซอฟต์แวร์ที่ใช้งานอยู่ ประสิทธิภาพของ Q65 ได้ส่งเสริมให้มีการใช้ฮาร์ดแวร์รับสัญญาณขั้นสูง เช่น Software Defined Radio หรือ SDR ควบคู่ไปด้วย WSJT-X เวอร์ชันล่าสุด สนับสนุนการใช้งานร่วมกับโปรแกรม MAP 65.3 ซึ่งให้ความสามารถในการรับสัญญาณ Q65 และ JT65 แบบ Wideband ถึง 90 กิโลเฮิรตซ์พร้อมการชดเชยการ drift เชิงเส้นของความถี่ และการปรับ polarization แบบปรับตัวได้ การผสาน Q65 เข้ากับเทคโนโลยี SDR ที่มีความละเอียดสูง ช่วยลดอุปสรรคในการเข้าถึงกิจกรรม DX เช่น EME เนื่องจากความไวที่เหนือกว่าทำให้การทำ Moon Bounce สามารถทำได้กับสายอากาศที่เล็กลง และกำลังส่งที่ต่ำลง เช่น ในย่าน 2.4 กิกะเฮิรตซ์การใช้ Q65 อาจช่วยให้การติดต่อทำได้ด้วยกำลังส่งเพียงแค่ 20 วัตต์เท่านั้น Q65 เป็นเครื่องมือสื่อสารดิจิตอลที่สำคัญยิ่งในยุคปัจจุบันสำหรับนักวิทยุสมัครเล่นที่แสวงหาการติดต่อ DX ในสภาวะสุดขีด การออกแบบทางเทคนิคของโหมดนี้ ซึ่งรวมถึง 65 FSK การแก้ไขข้อผิดพลาด QRA ขั้นสูง และการ synchronize ที่ทนทานต่อดอปเปลอร์ทำให้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เมื่อเทียบกับโหมดอื่น ๆ ใน WSJT-X สำหรับการจัดการกับสัญญาณอ่อนที่มีความผันผวนสูง Q65 ควรถูกนำมาใช้เมื่อการเพิ่มขึ้นของสัญญาณเป็นไปอย่างชั่วคราว scatter หรือเมื่อสัญญาณอ่อนมาก และมาพร้อมกับภาวะ Doppler Shift ที่สูง EME UHF และ Microwave DX โดยเป็นโหมดที่เน้นประสิทธิภาพสัญญาณอ่อนสูงสุด ในการติดต่อแบบประสานงาน แทนที่จะมุ่งเน้นอัตราการ QSO ที่รวดเร็ว การพัฒนาอย่างต่อเนื่องของ Q65 และการบูรณาการเข้ากับเทคโนโลยี Software Defined Radio และเครื่องถอดรหัส Wideband เฉพาะทาง เช่น MAP 65 จะเป็นปัจจัยสำคัญในการลดข้อจำกัดของฮาร์ดแวร์สำหรับกิจกรรม DX ความไวที่เหนือกว่าของ Q65 ทำให้การติดต่อ EME และ Scatter ที่เคยต้องใช้กำลังส่งและสายอากาศขนาดใหญ่พิเศษ กลายเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ด้วยอุปกรณ์ที่มีความเข้าถึงได้ง่ายขึ้นในอนาคต แนวโน้มนี้ยืนยันว่า Q65 จะยังคงเป็นมาตรฐานชั้นนำในการสื่อสารดิจิทัลสัญญาณอ่อน ในย่านความถี่สูงต่อไป